คำเตือนวิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่ควรทำตามนะจ๊ะนะจ๊ะ
Rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump.
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับช่องแตกย้าบเช่นเคยนะผมตอนนี้เราก็อยู่เว็บใหม่นะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวจะด้านล่างเนาะ <laughs> โอเคครับผม ซึ่งเว็บนี้มีค่ายเยอะแยะมากมายซึ่งมีค่ายที่ผมอยากเล่นเลยนะ microgaming นะท่านผู้ชมโอเคเราก็อยู่ microgaming ดีกว่านะวันนี้ส่วนเกมที่ผมจะไปเล่นนะผมเป็นเกมนี้เลยครับผมไปเข้ากันเลยนะฮะมาชื่อเกม Mammoth ร้อนแรงนะครับผมไปเข้าเกมกันเลยดีกว่าก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมโอเคครับผมก่อนเริ่มเกมเราไปดูรูปแบบเกมก่อนท่านผู้ชมสำหรับเกมนี้ก็เพิ่งจะมาเล่นครั้งแรกนะเพลงก็เราก็จะมีสัญลักษณ์อ่าตัวนี้เป็นแจ็คพอตแมมมอสด่วนเหรอใช้สามอันเพื่อชนะรางวัลเงินสดโอเคสามอันยี่สิบบาทสี่อันโอ้ถ้าเก้าอันนี่โอ้เก้าอันสี่หมื่นเลยเหรออ๋อตามเงินเดิมพันมี free spin free spin โผล่ในช่องสอง สาม สี่ใช้สามอันอ่าแล้วก็มีลักษณะหมุนซ้ำด้วยโอเค free spin อันนี้ Y อ่าเจ็ดเจ็ดเจ็ดตัวจ่ายแพงโอเคปะท่านผู้ชมเรามีทุนอยู่ที่ สามหมื่น สามสิบ เค นะเกมนี้ไม่มีซื้อ free spin นะท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราจะไปเล่น bet กันเริ่มที่สามสิบบาทก็แล้วกันก่อนแล้วกันท่านผู้ชมแบบอยากจะลองเชิงก่อนยังไม่อยากจะเล่นแบบให้มันแบบหนักๆนะก็แบบว่าขอดูเชิงก่อนแล้วกันครับผมโผล่มาอะไรครับเนี่ยโอ้แมงมอสก็วิ่งผ่านเฉยเลยอะฮะไปอย่างรวดเร็วครับผมโอ้โหวายสามตัวแบบสวยงามสวยงามรามกรอุ้ยเดี๋ยวจะเข้าอะไรหรือเปล่านึกว่าจะเข้าเลยนะแบบใจดีเกินไปเข้าไวไปหน่อยนะเพราะคุณค่ายนี้ก็แอบไปเล่นเกมอื่นมานิดนึงนะท่านผู้ชมแต่มันเข้าพวก free game ยากไปหน่อยนะแต่เข้าทีนี่คือแบบมันจ่ายเยอะนะค่ายเนี้ยจริงๆต้องลองมาเล่นกันดูนะท่านผู้ชมมาผมขอเพิ่ม bet ดีกว่าท่านผู้ชมผมขอปรับ bet ไปที่ผมขอไล่ bet ตั้งแต่ห้าสิบบาทแล้วกันไล่ bet ห้าสิบบาทสิบรอบเล่นเป็นสูตรเลยครับผมวันนี้ห้าสิบบาทสิบรอบแล้วก็ขึ้นอัพเงินอัพเงินเอาแค่ตันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทก็พอเดี๋ยวเยอะกว่านี้มันจะแพงเกินไปท่านผู้ชมเดี๋ยวมันจะกินเรานะ ไปฮะ ไหลต่อดิเพื่อน ไอ้ยาแมงมอสวิ่งผ่านเร็ว ไม่เห็นมีอะไรเลย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอื้อหือ นึกว่าจะได้แมมมอสนะฮะ แมมมอสนี่ถ้าได้ สามตัวขึ้นไปเพื่อชนะรางวัลใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเพิ่ม bet ก่อนท่านผู้ชม อ่าเพิ่ม bet หกสิบบาทนะ อ่ะกดสักห้ารอบดีกว่า สาม โอเคเพิ่ม bet ไม่มา ไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมเพิ่ม bet เรื่อยๆเลยฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอันนี้น่าจะบังผู้ชม โอเคผมอยู่ตรงนี้ดีกว่าจะได้รู้ ว่าใช้แมมมอสกี่ตัวเนาะโอเคมา ไปไปต่อครับผม สามตัวแปดสิบบาทนะ สี่ตัวสี่ร้อย เอาละสามตัวเนี่ยแปดสิบบาท ถ้าเก้าตัวนี้แสนหกเลยเหรอโคตรเยอะเลยท่านผู้ชม อือหือ เกมนี้นี่แบบ ลุ้นแมมมอสอย่างเดียวเลยก็ได้นะผมว่า เดี๋ยวขอปรับขึ้นก่อน ปรับ bet มาที่ร้อยท่านผู้ชม โอ้โห หมาป่าทางหน้าสามร้อยห้าสิบ อย่าเพิ่งดีใจไป ยังถือว่าโดนกินอยู่นะฮะ กลับไปที่ห้าสิบวันท่านผู้ชม ขอ bet ยี่สิบห้ารอบแล้วกันนะนี้ ห้าสิบบาท bet ยี่สิบห้ารอบห้ารอบแล้วกันท่านผู้ชมเดี๋ยวเรียนผ่านปุ้ย มาสิไรโนมาเด้อมาเด้อโอ้โหขาด free spin อีกอันเดียว มาเด้อมาเด้อมาเด้อโอ้ย อ่ะเจ็ดเจ็ดเจ็ด อย่างที่ผมบอกผู้ชมค่ายนี้เข้า free spin ยากแต่ถ้าเข้าทีคือมันให้เลยนะ ให้เยอะด้วย โอ้โหเจ็ดเจ็ดเจ็ดทั้งแถวเมื่อกี้แต่ว่ามันไม่ใช่สัญลักษณ์เดียวกันนะมันก็เลยแบบคะ คะคะเงิน เอาละเอาละเอาละเอาจะเข้าว่ะโอ้โหมาแล้วท่านผู้ชมมาแล้วมาอย่างรวดเร็วกับ bet ห้าสิบบาทโอ้เสียดายไม่ได้เพิ่ม bet ว่ะ แต่เราจะได้กี่รอบกี่คูณดีกว่าอันนี้ต้องมาลุ้นกันฮะ จะได้กี่รอบกี่คูณ จะได้กี่รอบกี่คูณ เท่าไหร่ โอ้โหสิบรอบคูณสองโคตรน้อย อยากได้คูณสามอะฮะ ไปดิเพื่อน เฮ้ยจ่ายจ่ายไหลนะจ่ายไหลอยู่นะจ่ายไหลอยู่นะท่านผู้ชมนะ จ่ายไหลอยู่นะ เหลือหกหมุนครับผม อีกหกหมุนเป็นไงโอ้หน้านี้ไม่จ่ายเฮ้ยโอ้โหหมาป่าขาดแถวหนึ่ง ไอ้ยะ เฮ้ยเดี๋ยว มันจ่ายไม่จริงว่ะท่านผู้ชมแม่งหลอกผม เดี๋ยวก่อนผมขอตามผมขอตาม จ่ายแค่นี้ไม่ได้เพื่อน นายจ่ายแค่นี้ไม่ได้ ไปดีครับผม เข้าอีกเข้าอีกเข้าอีกโอ้โหนึกว่าเข้า โหนี่แบบแจ็คพอตเลยนะท่านผู้ชมถ้าแบบเราเล่นแล้วเราได้อะ เอามามามาต้องมาอู้หูไม่มา โอ้ลิสเปมอด อือหือเลขเจ็ดทั้งระบบ แต่จ่ายเบาอยู่เลขเจ็ดตัวนี้ เราจะหากำไรจากเกมนี้คืนได้ไหมนะท่านผู้ชม โอ้โห big win ครับผม สองพันสาม มาแบบงงๆเลย อยู่ดีก็แตกนอกกันท่านผู้ชม มาผมขึ้น bet ต่อละ bet แปดสิบบาท ยี่สิบห้ารอบ เชื่อว่าค่ายนี้ยังไงก็แจกท่านผู้ชม เอาวะเอามาเพิ่มอีก เพิ่มห้าตัวเท่าไหร่นะพันสองเลยนะ แต่ free game เข้ายากจริงเห็นไหมท่านผู้ชมก็คือแบบไม่ค่อยโผล่เท่าไหร่แล้วนะ free game เนี่ย แต่ free game รอบเมื่อกี้จ่ายน้อยผมขอตามอ่ะขอตามให้มันแบบ เข้าหนักๆดีกว่า มันจ่ายผมน้อยเกินไป เราต้องตามท่านผู้ชมเราต้องตามเนาะ ไม่ตามไม่ได้นะฮะ มาดิเวนมาเพิ่ม bet ละมา อยากจะรู้แล้วกันแมมมอสมันจะแน่แค่ไหนนะฮะ ตอนนี้เราเหลืออยู่ สองหมื่นเก้าพัน ยังตามได้อยู่ท่านผู้ชม ถ้าโดนกินตอนนี้รู้สึกหัวใจร้อนๆหน่อยๆแล้วแม่งโดนกินอย่างเดียวเลย เชี่ยใจอย่างน้อยเลยท่านผู้ชม อีเวนเอ้ย ผมว่าอีกรอบน่าจะเข้าอีกรอบเอ้ยไม่ใช่อีกรอบน่าจะเข้า เข้าอีกรอบน่าจะจ่าย อื้อหือมาดี ขอเพิ่มเป็นร้อยยี่สิบขอเพิ่มเป็นร้อยยี่สิบป่ะ เพิ่มเป็นร้อยยี่สิบยี่สิบห้ารอบ เข้าเหนือว่ะท่านผู้ชม แต่ถ้า free game เข้า bet ร้อยยี่สิบก็หนักอยู่นะถ้าเข้าอ่ะ ถ้าเข้าโดนหนักนะครับถ้าเข้าโดนหนักนะครับต้องเข้านะฮะเออฮือไม่น่าขู่แม่งเลย บอกต้องไม่เข้านะครับ บอกเอ้ยไม่ใช่ต้องบอกว่าต้องถ้าเข้านี่โดนเบานะฮะ อือเลขเจ็ดเต็มระบบสามร้อยหกสิบบาท เอามาว่าเข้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 าโอ้โหไม่เข้าอีกอะ เข้ายากเข้าเย็น เข้าสักทีเถอะเออมาว่ะท่านผู้ชม bet ร้อยยี่สิบเข้า free spin ว่ะ ต้องโดนละผมว่ามันต้องโดนผมแล้วล่ะผมขอหนักๆกันทีนี้ผมขอหนักๆซะหน่อย มาฮะขอหนักๆเอ้ยกระตุกแบบนี้แปลว่าแปลว่าแปลว่ายี่สิบรอบคูณสองวู้ เอาเรื่องแล้วมีรอบให้ผมตามเยอะว่ะท่านผู้ชมรอบนี้ รอบสองต้องจ่ายแล้วฮะท่านแมงมอสครับผม แมงมอสต้องจ่ายผมคืนแล้วฮะ ไปครับผม มึงไม่จ่ายเลยฮะ เฮ้ยมึงจะเงียบเกินไปไม่ใช่เรื่องแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห ไฟเอาบคลายเลขเจ็ดครับผมพันห้าไปก่อนเลยดอกนี้ ถือว่าตามทุนอยู่นะถือว่าตามทุนอยู่นะ เลขสิบสามหมุน โอ้โห อือหือเข้ามาก็จ่ายหน่อยเหอะท่านผู้ชมเนาะ เข้ามาก็จ่ายจ่ายให้ดีๆหน่อยเหลือแปดหมุนเหลือแปดหมุน ผมนี่ลุ้นตัวเก่งเลยท่านผู้ชม เออ อีกรอบไปอีกพันห้า อีกสามหมุนอีกสามหมุนยังไง อื้อหือ รู้สึกมันจะเท่าทุนหรือเปล่าวะท่านผู้ชมใช่ไหม โอ้โหไม่จ่าย จ่าย สี่พันสามร้อย big win ก็จริงแต่แม่งเท่าทุนว่ะ ขอ bet สองร้อยสักสิบรอบเลยท่านผู้ชม
Blazing Mammoth!
แบบว่ามันจ่ายผมน้อยเกินไปนะ เท่าทุนเลยอะ เอาเข้าอีกแล้วโอ้โห bet สองร้อยเข้าอย่างรวดเร็ว มาดิครับผม เท่าไหร่ก็เอาแล้วตอนนี้กำไรแน่ๆฮะ bet สองร้อยเข้าอ่ะ bet สองร้อยเข้า free spin เฉยเลยแบบโอ้โหงงๆมาดิ เอาโอ้โหคูณสิบสิบรอบคูณสอง บัตรซบ เออแต่ยังว่ายี่สิบรอบเมื่อกี้ยังไม่จ่ายเลย เอาว่ารอบนี้มันต้องจ่ายเราคืนว่ะท่านผู้ชม ไม่งั้นไม่ได้แล้วนะ เหลือเกียร์หมุนยังไง จ่ายดีๆหน่อย อื้อหือ จ่ายแต่แมมมอสรัวๆเลยท่านผู้ชมจังหวะนี้ โอ้โห สามพันหก ได้เพราะแมมมอสเลยครับผมอันนี้จังหวะนี้ โอเคแต่ก็กำไรแล้วฮะ กำไรไปสามกำไรมานิดหน่อย โอเคท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ก็ได้ค่าขนมมานิดนึงนะ โอเคสำหรับใครอยากตามค่ายนี้ก็ลองมาเล่นกันดูนะผม เดี๋ยวผมไว้ได้ให้ด้านล่างเนาะ โอเคก็ขอบคุณสำหรับการรับชมในคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
Make it clap.